ดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดอำเภอวานอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็เดินทางต่อมาฮอด บ้านหนองแวงเนาะนะครับ ก็เลยแวะปั๊มก่อนครับพี่น้องนะครับ เข้าห้องน้ำห้องในเรียบร้อยแล้วก็จะมุ่งหน้าไปวังปู่ต่อไปครับเหลืออีกประมาณสิบกว่ากิโลก็ถึงแล้วครับองค์ที่ทางพี่อิสระเอามานะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับตอนนี้พอมันเสียก็เลยเอาไปซ่อม ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับครับพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดเด้อพี่น้องเด้อสบู่ฮันนี่โซฟครับ ทีพีคอลลาเจนพัทวิตซีครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก add ไลน์ ที พี Skin Official เด้อพี่น้องเด้อรวมไปถึงในส่วนที่เป็นเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็ติดต่อทางแอดมินได้คือกันครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับพี่น้องโอ้สวยงามครับเราก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะให้กับตนเองนะครับ ที่ได้สวมใส่เสื้อขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เหมือนกับ เพื่อนปกปักรักษาคุ้มครองเฮาเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำหรับปีนี้นะครับ รูป ลักษณะรูปลักษณ์ของเสื้อก็เป็นลักษณะนี้ครับสวยงามครับพี่น้องนะครับส่วนปีต่อไปปีหน้าก็เราก็ยังไม่รู้ว่าเพิ่นจะได้มีแบบใหม่หรืออะไรยังไงต่อไปเนาะสำหรับปีนี้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกซะก่อนพี่น้องนะครับอ่านะครับเก็บไว้ อ่าเป็นสิริมงคลให้กับตนเองซะก่อนฝากเด้อพี่น้องเด้อ ผลิตภัณฑ์มนต์โอมโฮมซับทุกตัวนะครับรวมไปถึงในส่วนของเสื้อองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราช นะครับแล้วก็ฝากพี่น้องไปเยี่ยมไปยามให้กำลังใจนะครับ ช่องมนโอม Channel นะครับแล้วก็ช่องป้าแตน Channel เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์นะครับสับตะไคร้ใบมะกรูดจูกระดิ่งปิ้งเขียดนาต้มซะอึ่งนึ่งเห็ดเพาะเอจักรจันทร์ดอกกระเจียวไข่มดแดงเมียงแหงแซ่บด้วยนะครับปลงปงเปงจวดด้วยนะครับพี่น้องช่องมนโอม Channel ป้าแตน Channel เด้อพี่น้องเด้อฝากด้วยนะครับผมเอาเดินทางกันเลยครับ ขอผู้หญิงแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยมายกสร้อยกันมา
เดี๋ยวช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของลำโพงอันนี้ให้หน่อยครับ
นี่ไงผู้ชายแข็งแรง เสือเผา
เออลำโพงนี่บ่
ครับ
โอ้
คือพูดยังไงก็ได้ให้ได้เจ็ดนาทีแล้วก็ยกหนึ่งนาที
เอา
รีบใช้เสือนะ
บ่
เดี๋ยวเขาจะบินคืนนี้แล้วนะเนี่ย
ฮะ
เขาจะไปบินคือฮ่องกงคืนนี้แล้ว
โอ้ โอ้
เขาจะเริ่มกลางปีกแล้ว
เขาจะเริ่มกาง
โหแล้วเนาะไปป้ากันแล้วเนาะเนาะงานเนี่ย
เออป้าก็ใช่พูด
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทียังไม่ได้เล่าเลย
พูดจริงๆเริ่มกางปีก
ผ่านไปหนึ่งนาทียังไม่ได้เล่าเลย
ยังไม่ได้เล่า
เออพอดีเอาไปอีกสองสามมันก็เบิดพอดีเลย
ที่มาที่ไปของลำโพงอันนี้คือยังไง
โอ้ตอนนั้นเนาะที่เขาใส่อยู่นี่เนาะลำโพงเป็นชุดของทางพี่อิสระเพิ่นเอามาล่ะ
ครับ ครับ
วันนี้บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังทางในอ่ะ มันใช้งานบ่ได้รถ
ครับ
วันนี้รถเอาไปอยู่อำเภอวานอน
อืม
ช่างเขากะ มันอยู่ในระหว่างรับประกันน่ะนะเราต้องเอาไปในศูนย์
อ๋อ
ศูนย์ไปวันนี้หาศูนย์บ่เห็นศูนย์อยู่สกลนู่นนะ
ศูนย์ก็คือหายไปเลยใช่ไหม
อ่าคือศูนย์เขาอยู่สกลเขารับผิดชอบเขาดูแลรายละเอียดอยู่ แต่ว่าตอนนั้นเขาเขาด้วยความด้วยความที่แบบว่าอยากใช้งานในวันมื้ออื่นแบบ เพราะว่าตอนนั้นเป็นพระป่าหรือกฐินนี่ละจำได้อยู่เป็นพระป่านี่ละ เออวันนี้เลยเอาไปฮอดศูนย์เขาก็ต้องเอาส่งไปกรุงเทพเขาบอกไปดูรายละเอียด
อ๋อ
อยู่ในการรับประกันมันเป็นขั้นตอนของเขาเนาะ ผ่านไปได้เป็นโอ้ยถึงเติบไปจนลืมแล้วล่ะ วันนี้เขาโทรมาแล้วโอ้มันแล้วเหรอเด้อเขาว่าเออแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการซ่อมนี่มันสองพันกับแปดร้อยบาท
ครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใครจ่าย
ฮะ
ใครจ่าย
ก็ถ้าคุณป้าเป็นคนจ่ายครับเราก็สมทบอืมไม่ขัดศรัทธานี่
อ๋อ
เออถ้าเขายังยังอันนั้นเราก็โอเค เออคนละร้อยสองร้อยคนละยังไปแต่นั่นแหละ
อ้าวได้เวลายก
หรือสมทบกันก็ได้ไม่เป็นไร แม่แต่ว่าชี
แอน
อาชีก็หนึ่งร้อยเสือก็หนึ่งร้อยอ่ะ แอนก็หนึ่งร้อยหนึ่งพันก็หนึ่งร้อยก็เออนั่นละมั้งเขาเปิดใช้งาน
อืมมีปัญหา
เราก็จะต้องให้คนหนุ่มอย่างเสือนี่นะ
แล้วตอนตอนเราขึ้นอ่ะเอาขึ้นกี่คน
ตอนเราขึ้นเราก็
นี่ไงเราอยู่ในเหตุการณ์เรายก
เราก็ยืนดู
เรายกสามคน
เราก็ยืนดูข้างกันพนักงานมันเอาขึ้น เขาบอกว่าลุงไปไม่เป็นไรลุง
ไม่ลุงพันธุ์
เขาเรียกลุงเหรอ
เออเขาเรียกลุง
ลุงพันธุ์ตอนที่เรายกไปไปซ่อมน่ะ
อ้าวเหรอ
มียกกันสามคน
เออ
เออ
แล้วอารมณ์ก็จะเป็นเรานี่แหละบ่มีไผ่นะวันนี้
<laughs>
ตั้งกล้องเลยสิเอ้ย
มันต้องยกสามคนไหม
โอ้ยหลายคนนะเพราะมันหนักกะลี
หนักหนักจริงหนักมาก
หนักหนักหนักเด้อ
ต้องต้องขอกำลังเสริมจากคู่แล้วนี่
เอาเอา
เอาคู่มา
ไปแลนมา
โอ
คอยไป้วิ่งพัดมาเมื่อกี้นี้
ย
ขายปอดแล้วจริง
บ่ได้บ่ได้ได้เสือบ่ได้อะไรได้เสือ
ไม่ได้
เออ
จะต้อง
อ่ะเดี๋ยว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 
มานะ
เอา
นั่นก่อน
เราเราก็ถือกล้องด้วยสิ
ถือกล้องไปก่อน
ร่วมร่วมร่วมช่วยกัน
อ่ะนะ
ไม่เป็นไรมีผู้เท่ากับมีผู้หญิงอีกห้าคนอยู่ในตัว
อ่ะเราถือกล้องให้เสือพาไปนะก็เลย
แมน
ไป
โอ้โหเอา
นั่น
จะตั้งยัง
นิ้วเดียว
ให้ใช้นิ้วเดียว
ไงเราก็มีขาอยู่
ผู้จะเมาข้าง
นะ
แต่ว่ามัน
นี่ผู้เมื่อคืนนี่เขายกน้ำแล้วค่อย
เฮ้ยเฮ้ยยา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 เปิดเพลงก่อน
มันมาเอง
นี่มัน
ย่ามาต่ออยู่ข้างหลังลุงพันธุ์เนี่ยไปข้างหลังเสือพูดผิด
มามาจมช่วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาสีจมข้างขวาเลยเขา
หนึ่งสอง
โอ้ยเบาป่านุ่นมาเลย
ไปทางไหนทีนี้
ยังไงไปทางนู้นแล้วก็ไปตั้งโต๊ะสี
นี่ครับตั้งโต๊ะหุ่นนะ
ไปคือปลอดภัย
ขาวนั่น สีส่งขนมเปี๊ยะมา คุณสมจิต
ป้านั่นน่ะ พี่แป้งส่งมาให้